ถ้าเราหมดไฟแล้วเราจะแก้ไงวะ
โคตรยากเลยนะเว้ย
เติมไฟ
ยังไงวะ
หาไม้ขีด
เดี๋ยว
น่าจะไม่รอดอะ
จะต้องหาอะไรที่มาเปรียบเป็นไม้ขีดให้เราได้เว้ย
อย่างเช่น
อะไรที่พอจะเป็นเชื้อเพลิงให้เราได้จะเอามาเปรียบเทียบ
ฮะ
นะ
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะ
อ๋อ
ฮะไอ้เหี้ยเราอะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอเค
เชื่อกูดิเดี๋ยวตอนเย็นนะมันจะมีอะไรให้ทำเยอะเลย
แรงฮิตเหมือนเหมือน เหมือนฟืนที่กำลังก่อรอรอให้ไฟมาจุดเว้ย
เดี๋ยวเชื่อกูตอนเย็นอ่ะมีอะไรให้ทำโคตรเยอะ
เออทำไมมันต้องเป็นตอนเย็นวะอันนี้อยากรู้
ไม่รู้เลย หรือว่าตอนนี้มันเป็นเวลานอนของเรา
มีช่วงเวลาที่มันยาวที่สุดเรากลับไม่มีไฟ
ใช่ แล้วเวลาสั้นๆแม่งโห
ในช่วงเวลาที่มันมีเวลาสั้นๆที่โอ้โห ทำไมละนาวจังวะ
เอาง่ายๆคือถ้าเราต้องการที่จะมีไฟเราต้องทำไง
ไม่รู้ว่า
ไม่ยากเลย
หาแรงบันดาลใจเหรอ่ะ
หาความสุข
อืม หมดหมดหมดไฟกับทุกอย่างจริงอะ
แรงบันดาลใจไม่มีแรงบันดาลใจที่จะหาเลย
รวมถึงการทำคลิปอะ
<laughs>
หมดไปกับทุกอย่างอะตอนนี้ไฟอะหมด
แม่งแย่ไปหมดเลยว่ะ
คือไม่ไม่อยากทำอะไรสักอย่างเลยอะ
เอออยากนั่งเฉยๆอ่ะ
นั่งเฉยๆยังไม่อยากทำเลยตอนนี้
อยากนอนที่สุดละ
ทำเหี้ยเลยวะ กูไม่รู้ดิ
แม่ง ทำไมต้องรู้สึกแบบนี้ด้วยวะ
ถ้าเป็นคนดังเวลาหมดไฟเขาจะทำไงวะ
อืม
เมื่อวานกูดูไอซี stream ถึงตีสี่เลย
มึงมีไฟในการดูเขาอะ
เออ เดี๋ยวมาเล่นเกมเชี่ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะถึงตีสี่อ่ะ
เองเคยมีไฟแบบดูใครเล่นแล้วอยากเล่นไหมเลยมีไฟขึ้นมาเลย
ประมาณนั้นแหละ
มันก็ มันก็มีอยู่เยอะเลยนะเอาจริง
ใช่ใช่ใช่
แต่พอเราอยากจะซื้อมาเล่นปุ๊บแม่งก็คิดหนักอีก
ถูกไหม
และ กูไม่รู้ว่ากูเป็นไรอ่ะเวลาเวลากูจะซื้อเกมอะไรอ่ะพอกูนึกไปนึกมาเอ้ย มันคิดไปคิดมามันก็ไม่ได้สนุกอย่างที่คิดนี่หว่ากลายเป็นว่าหมดไฟเลยไม่เล่นเลย
เออ
โดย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 ที่แม่งเพิ่งเล่นมาได้แค่แป๊บเดียวอ่ะ
กูก็เป็นเหมือนมึงอ่ะ เออกูก็เป็นเหมือนมึงอ่ะ
เหมือนสำหรับกูยกตัวอย่างเหมือนไอเกม Mirror Edge อะเกมที่มันจะปีนป่ายนั่นน่ะ
คือเกมที่มันค่อนข้างแพงและเราเล่นกัน เยอะอยู่อ่ะคือ จี ที เอ เลย
อันนี้ <laughs> อันนี้อยู่แล้วล่ะ
มีเกมอื่นไหมที่ราคาแพงแต่ว่าเราเราก็เล่นคุ้มเลย
<laughs> เสียบตีบ
คุ้มเหมือนเลย
<laughs> ไม่คุ้มเลยไอ้เหี้ยไม่คุ้มเลย
ถามว่ามันเล่นได้ไหมถ้าถ้าสมมติว่าเราอยากเล่นจริงๆมันก็เล่นได้ตลอดเวลาแล้วเพราะเรามีตัวมันแล้วไง
เอ๊ะ ก็
เนี่ยนี่คือข้อดีไปแต่ข้อเสียคือมันเบื่อเร็ว
จะเป็น อืม
คือเกมที่ราคามันค่อนข้างต่ำมันเราเล่นเยอะกว่าเกมแพงอีก
อ่า
ใช่
เอ้ยเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเกมที่ราคาต่ำก็ไม่ใช่ว่าคุณภาพมันจะต่ำเว้ย
แต่มันก็ต่ำจริงเลยอ่ะ
Free Fire อ่ะ
ไอ้สัส เอาแล้วมากับเกมเชี่ยเนี่ยวะ
เออ
หมดไปไงอ่ะ
อืม
เฮ้ย